ไปฝากท้องที่อเมริกากันค่ะทุกคน ก่อนหน้านี้กิ๊กฝากที่ไทยมาแล้วนะคะ แต่พอย้ายมาอเมริกาก็จะต้องมาฝากอีกรอบกับคุณหมอที่นี่ ไม่ได้อัลตราซาวด์นานมาก อยากเห็นหน้าเจ้าเด็กว่าตอนนี้โตแค่ไหนแล้ว แต่ว่าโรงพยาบาลที่ใกล้บ้านกิ๊กที่สุดเต็มหมดแล้วในช่วงที่กิ๊กจะคลอดค่ะ ก็เลยต้องหาโรงพยาบาลใหม่ซึ่งอยู่ห่างจากบ้านไป 14 นาที ตอนอยู่ไทยกิ๊กฝากโรงพยาบาลเอกชน คุณหมอเขาจะทำ report เป็นภาษาอังกฤษให้นำมาให้คุณหมอที่นี่เลย ส่งให้คุณหมออเมริกามาดูแลต่อ และที่นี่ก็คือที่ที่กิ๊กจะคลอดลูกในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้านี้ค่ะ ก่อนจะอัลตราซาวด์ต้องเตือนตัวเองว่าให้บอกคุณหมอว่ายังไม่อยากรู้เพศนะคะ เพราะว่าอีกไม่นานเราจะจัดงานลุ้นเพศแล้ว ถึงเวลานัดปุ๊บหมอก็เรียกเข้าห้องไปอัลตราซาวด์เลยค่ะ ตอนนี้เจ้าเด็กโตขึ้นเยอะมาก ก็จะเห็นอวัยวะเล็กๆน้อยๆของเขามีครบหมดแล้วทั้งนิ้วมือนิ้วเท้านะคะ ทั้งกิจกรรมแก้เบื่อเล่นกับเท้าตัวเองพลิกตัวเห็นหมดเลยอ่ะทุกคน อันที่จริงผลออกมาแล้วนะคะ ว่าน้องเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย แต่คนเดียวที่รู้นั่นก็คือคุณแม่ไทเลอร์ เพราะเขาจะเป็นคนจัดงานให้พวกเราค่ะ อีก 2 อาทิตย์ก็คงจะได้รู้กันทั่วทุกคน ไทเลอร์เร่งแม่ทุกวันเลยค่ะ เพราะอยากรู้มากๆ วันนี้ก็แวะมาซื้อของไว้จัดปาร์ตี้ ก็ซื้ออุปกรณ์ต่างๆ ที่เราพอจะซื้อได้ค่ะ สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยก็คือสิ่งที่จะเอาไว้เซอร์ไพรส์ บางคนเขาก็จะจิ้มลูกโป่งลุ้นว่าข้างในจะเป็นสีชมพูหรือว่าสีฟ้า บางคนก็จะตัดเค้ก แต่เราคิดว่าจะใช้ถังดับเพลิงฉีดให้สีพุ่งออกมาเลย ก็เลยจะต้องสั่งมานะคะ ร้านนี้เขาไม่มี แต่ว่าเขามีอุปกรณ์ที่จะมาประกอบปาร์ตี้ครบแทบทุกอย่าง ไทเลอร์ขับผ่านทีไรจอดตลอดเลยนะ เขาตื่นเต้นมากๆ อยากจะให้ถึงวันนั้นเร็วๆค่ะ ก็เลยรีบมาซื้อของ ก็มาลุ้นไปด้วยกันนะคะ ว่าแต่ใครทีมหญิงทีมชายคอมเมนต์มาได้เลยนะคะ จะทายถูกหรือเปล่า อีกไม่นานเกินรอรู้แน่นอนค่ะ